วันนี้จะเล่นด้านนอกกันนะครับ
เล่นข้างนอกกันนะครับ
สอง
อย่าเพิ่ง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 
เตรียมตัว
ลงไปแล้วครับหนึ่งอัน
เท่าไหร่อันนี้ยังไม่
ตอนซ้อมนี่ไม่ลงตอนนี้แหละลง
อันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย สอง หนึ่งระวังเตรียมตัวไป
ในฐานเหลืออีกกี่อันเนี่ย
ซอแมนได้และอันดับที่หนึ่งของเราห่างกันเยอะมาก คือ เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่อง IGO zaza
เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับช่อง IGO zaza
ตอน
ตอน
นี้อยู่กับ
ลุยกับ Party IGO ตอนที่สอง
Party IGO ตอนที่สอง วันนี้จะเล่นด้านนอกกันนะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
เล่นข้างนอกกันนะครับ ไปดูกันครับ
กติกาคือเราจะมีฝาให้ใส่ลงให้ลงแก้ว และเราจะจับเวลา ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็จะได้สามคะแนนแล้วรองมาสองคะแนน และตามด้วยหนึ่งคะแนน ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปเริ่มกันเลย
โอเคนะครับ เริ่มต้นด้วย
ไป ที่เซอร์ซิจีแซกรรมการนับครับ จะจับเวลาด้วย
สาม สอง
อย่าเพิ่ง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 
เตรียมตัว
เขาเปลี่ยนฝาฝานี้ไม่ใช่ไหม
หนึ่ง สองหนึ่งระวังเตรียมตัวไป
ลงไปแล้วครับหนึ่งอัน
เท่าไหร่ ตอนนี้
ไม่เล่นเล่นต่อเรื่อยๆเล่นต่อเรื่อยๆ ใครใช้เวลาน้อยที่สุดครับ ตอนนี้เกมผ่านไปกี่เวลานาทีแล้ว
ศูนย์นาทีสามสิบวิ
เฮ้ยสามสิบวิเองเหรอ
สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด ยังไม่ถึงหนึ่งนาที
ลงทุกอันเลยนะครับ โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่
ตอนซ้อมนี่ไม่ลง ตอนนี้แหละลง
ตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ไม่ลงอีกแล้ว อันสุดท้ายแล้วครับ หยุดเวลา
นี่ก็เป็นตาของ
ไอเมสเชนแล้ว
i m e s a Channel นะ
รู้ว่าจับเวลาดิ
สามสอง หนึ่งระวังเตรียมตัวไป
อ้าวล่วง
ไม่ลง ตอนซ้อมนี่ลงดีจังเลย เอาล่วง
เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
พี่ใหญ่เลิกเกมแล้ว
ทำไมเกมทำเร็วจัง
หนึ่งนาทีผ่านไปแล้ว แล้วข้าว
ไม่ลง ในฐานเหลืออีกกี่อันเนี่ย แค่อันเดียว ยังไม่ลง
อ้า
ขาดแล้วเริ่มขาดแล้วตอนนี้ สี่นาที สี่นาทีจะครึ่งแล้วนะ
โถพี่เบียร์บอกโถ
เฮ้ย
โอ้ยไง เปล่า
เฮ้ย
ทำไมทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย อ้า
ผ่านไปแล้วห้านาทีครับ
โอเค กรรมการจับเวลาเลย
สามสองหนึ่งเริ่ม
อย่าเดินขวางทางดิเออขวางทาง
ล่วง ไม่ <laughs> โอ้โหไม่ลง จะลงหรือไม่ อันแรกก็ยังไม่ลงเลยนะ ไม่ลง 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 ไม่ลงครับ
โอ้ยโดนโดนแต่ไม่ลง
ลงไหม เฮ้ย ลงแล้วว่ะ ไม่ลง กี่นาทีแล้วเอ่ย นาทียี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเก้าวิแล้วนะครับ และนี่ก็คือการประกาศคะแนนของวันนี้นะครับ เริ่มที่เจ้าที่อันที่สามโอซาแมนได้
หกนาทีเจ็ดวินาที ครับผม
อันดับที่สองก็รู้รู้ดีแล้วนี่
อันที่สองได้แก่ ไอแมนซ่าซ่า
Channel ทำเวลาได้ไปทั้งหมด
ห้านาทีสิบเอ็ดวินาที
และอันดับที่หนึ่งของเราห่างกันเยอะมาก คือเซอร์ซิส จี ซี ได้ทั้งหมด
หนึ่งนาทีสองวินาทีครับผม
โอเคนะครับสำหรับเราทวนคะแนนคลิปที่แล้วกันก่อนเนาะคลิปที่แล้วเซอร์ซิส จี ซี ได้ไป
สามคะแนน
ไอแมนซ่า Channel ได้สองคะแนน
โอ
โอซาแมนได้หนึ่งคะแนน แล้ววันนี้เกม เอ้ยไม่ใช่เซอร์ซิส จี แซด ได้บวกกลายเป็น
หกคะแนน
ไอแมนซ่า Channel ได้บวกกลายเป็นสี่คะแนน และโอซาแมนบวกกลายเป็นสองคะแนน แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง IGO zaza ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องทุกช่องเราสามคนเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
I'm
ฮัลโหลทุกคนที่ก็ได้ยินเสียงผมนะครับ ผมคือ The imamzaza วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแชทไลน์กลุ่ม เอฟ ซี เครือ IGO zaza ทั้งช่อง The imamzaza Garilaza Xg เอิร์นซ่าห้าและ O ZA MAN นะครับ สามารถเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ได้ทาง คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code อันนี้เลยนะครับ บันทึกเอาไว้นะครับ มาคุยกันสนุกสนุกสบายใจตามฉบับ IGO zaza นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ เอฟ ซี สี่ช่องนี้ก็อย่าลืมเข้ามาด้วยนะครับ ดูสิน่าสนใจขนาดไหนสำหรับวันนี้ The imamzaza ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ